ZeP90 Macron ความลับที่ถูกเปิดโปงมีจดหมายฉบับหนึ่งที่ถูกซ่อนคำเตือนที่ถูกเพิกเฉย คืนนี้ฝรั่งเศสได้เห็นความจริงที่ผู้นำพยายามปิดบัง ในเดือนเมษายน 2024 มีเอกสารหนึ่งหมุนเวียนอย่างเงียบๆในรัฐฝรั่งเศสไม่ใช่ข่าวลือ ไม่ใช่การใส่ความ แต่คือจดหมายลับจาก Bruno Le Maire ส่งต่อถึง Emmanuel Macron เตือนว่าการคลังของประเทศหลุดจากการควบคุมแล้ว เขาเขียนชัดเจนว่าสถานการณ์ควบคุมไม่ได้ต่อไป ตัวเลขขาดดุลพุ่ง มาตรการตัดงบ 10,000 ล้านยูโรไม่เพียงพอ และฝรั่งเศสเสี่ยงถูกกล่าวหาว่าปกปิดความจริงก่อนเลือกตั้งยุโรป แต่คำตอบจากทำเนียบเลลิเซคือความเงียบไม่ใช่แผนฉุกเฉิน ไม่มีงบแก้ไข มีเพียงสัญชาตญาณทางการเมืองหนึ่งเดียว อย่าให้ประชาชนรู้ก่อนเลือกตั้ง จดหมายนี้เผยภาพที่น่ากังวลยิ่งกว่าเรื่องงบประมาณ มันแสดงถึงระบบที่เพิกเฉยต่อคำเตือน รัฐมนตรีรู้เรื่องการใช้เงินหลายพันล้านจากวิทยุ ไม่ใช่โต๊ะประชุม และผู้นำผลักทุกความรับผิดชอบทิ้ง ราวกับว่าหน้าที่ต่อประเทศเป็นเรื่องเลือกทำได้ และในช่วงเวลาเดียวกันหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นกว่า 1.3 ล้านยูโร ภายใต้การนำของ Macron แต่ไม่มีใครลาออก ไม่มีใครรับผิด ทุกคนพูดเหมือนกันว่าไม่ใช่ความผิดของฉัน ในขณะเดียวกันอีกฝั่งของการเมืองสั่นสะเทือน อดีตประธานาธิบดีนิโคลัส Sarkozy ได้รับการปล่อยตัวสองอดีตผู้นำหนึ่งในคุก อีกหนึ่งถูกกล่าวหาว่าปกปิดสถานการณ์ของรัฐ มันสะท้อนการเมืองฝรั่งเศสที่ประชาชนไม่เชื่อใจอีกต่อไป และนี่ไม่ใช่แค่วิกฤตงบประมาณ แต่มันคือวิกฤตความเป็นผู้นำวิกฤตความจริง